เป็นช่วงใหม่ของเรานะครับเพิ่งคิดได้ตะกี้ เรามีงบให้คุณสามร้อยบาทในอาหารเย็นนี้เราจะมาดูกันว่าพ่อครัวของเรากับแม่ครัวของเรา จะซื้ออะไรมากินมาทำกินกันบ้าง
เอาแบบ
แนะนำ
ในงบ
เอา
พ่อครัวครับ
สามร้อยบาท
เฮ้ยมันไม่มีน้อยอย่างนั้นเหรอ
สามร้อยบาท
แนะนำพ่อครัวครับ
พ่อครัวเรา
พ่อครัวครับ
แล้วสวัสดีครับ ว่าไงครับ
กับแม่ครัว
แม่ครัว
แม่ครัวผู้เกิดมาในตระกูลที่พรั่งพร้อม
พรั่งพร้อม
พรั่งพร้อม
เรามาตามดูกันครับว่างบสามร้อยบาทของเขานั้น จะทำได้มากสักเท่าไหร่กันแล้ว
ไม่เอาห้าสิบบาท
เมนูอาหารคืออะไรบ้างแล้ว
เอาคนอก้อนมา
จะเกินหรือเปล่า
นี่ข้างบนไงมองไม่เห็นสินะ
เรามาดูกัน
มันด่าให้เสร็จสับเลยวะ
ตะกี้จะซื้อไข่
เด็กจองสิบบาท
ซื้อยี่ห้อเทสโก้ไม่ได้ครับ กินแล้วคัน
เพราะ
กินแล้วคันคอ
ไอ้หาวมือมึงแงะเนี่ย ไอ้นี่สองร้อยกรัมสิบสี่บาทนี่ร้อยห้าสิบสามสิบกว่าบาท
และอันนี้ก็บ้าเนอะเข้าห้าง ใส่แว่นทำไมไม่รู้แว่นดำ
อีน้ำผลไม้ซีซีคิดจัง
ด่าไม่รู้เรื่อง
โอ้ยกระเทียมสองร้อยกรัมนี่แม่งไม่ต้องคิดเลย
เพราะอะไรนะโน้ต
ฮะเพราะมันเกิดในตระกูลนี้ข้างคอ
เพราะอะไรนะ
คุณคุณหนูผู้เกิดในตระกูลนั้นพรั่งพร้อมเขา
พรั่งพร้อม
request ว่าต้องการจะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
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 เส้นเท่าไหร่
ไหม
เส้นเท่าไหร่ เส้นเส้นเส้นเท่านี้
เขาจะรำลึกความหลังสมัยเซียโต
หกสิบแปดไหม
หกสิบแปดบาทเท่านั้น
หกสิบแปดบาทเท่านั้น
เท่านั้นแล้วก็กับเพรโก้
อ่ายังไม่รวมซอส ซอสเบรโก เบรโก
ซึ่งมันซื้อประมาณสามอย่างก็สามร้อยแล้ว
เบรโกมาขาย กับข้าวที่เราจะกินเย็นนี้นะครับ เอาว่ามีแกงจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับ โน้ต request เห็ดเข็มทองผัด น้ำมัน
ในงบ
สามร้อยบาท คุณผมจะทำได้หรือไม่ ลองหันไปดูหมูครับ โลละร้อยสามห้า เออเอาลองดู กะเพราหมดครับ
กะเพราหมด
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 แล้วเราจะมาดูกันว่าเขาจะเอาอยู่หรือเปล่ากับงบสามร้อยบาทในอาหารมื้อเย็นขนาดก๋วยเตี๋ยว มื้อเล็กๆแม่งให้ไปห้าร้อยอาหารเย็นให้สามร้อยไอ้บ้า
ไปพอแล้ว
เฮ้ยขนมปังไม่รวมสามร้อยใช่ไหม
ไปไปไปเท่าไหร่แล้ววะ
ไม่ไม่เป็นไรพออร่อยอิ่ม กระเทียม มาแล้ว
เขาซื้อกันเสร็จเลยใช่ป่ะ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เราต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะทำตามเป้าหมายได้หรือเปล่า ครับ request มาครับตอน
โพสไปที่หน้ามันซอสซากุ
ซอสทาคุมิ
มันโทษมึงอะ
ใครนะ
มันบอกว่าพอซอทาคุมิมึงอะ
ส้นตีน ไม่ใช่กูหมายถึงทาคุมิ ทาคุมิ เฮ้ยคนนี้ก็พ่อพ่อพ่อครัวคุณหนูตระกูลไฮโซเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยนานๆได้กินที
สามสิบบาท
มันหอมน้ำมันงา สามสิบบาท
สามสิบบาทเอาไปเถอะ
เกินใจเอง
แล้วมึงไปผัดอะไร ผัก
วันไหนวันไหน
แล้วพวกมึงไม่กินยังไม่ต้อง อ๋อไอ้นี่ดิ พูดได้ฟังเฉย
ผัดเห็ดเข็มทอง
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เหรอผัดรวมกันเหรอชึบ เออ
เออเออ
คืนนี้อร่อย
ไปไปไป
Mission fail อ่ะ
ไม่เป็นไร control อยู่เขาไม่ได้กินกาแฟมาเมื่อกี้
ขอโทษนะ
ใส่กล้องเลย
อย่าให้ผมได้รับประทานของเทสโก้เลยนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามัน
ผมจะขึ้นมาก
จริงๆ
เอ๊ะแต่แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
เราอยู่ที่
โกตลาด
Tesco Lotus